ภาพการอพยพของชาวต่างชาติที่อยู่ในกัมพูชาแป๊บนึงนะทำไมเขาอยากจะให้พูดถึงฝุ่นก่อนเหรอ
ไม่คือเมื่อสักครู่นี้ที่ทางคุณหนึ่งอรรถพลดูจินดารายงานอยู่เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยโทรศัพท์มือถือตึ้งมีเด้งข้อความขึ้นมาดิฉันก็มี
อ่า ผมตกใจเลยเห็นว่าโทรศัพท์เสียเดี๋ยวเดี๋ยวจะว่ากันเรื่องฝุ่นแต่ว่าเดี๋ยวเราจะว่ากันเรื่องกัมพูชาให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาว่ากันเรื่องฝุ่นว่าวันนี้ทำไมถึงขนาดที่ว่าเขาเรียกอะไรนะ
อ่า ค่ะ
cell broadcast ใช่ไหม
ใช่เตือนขึ้นมาเลยนะ
นี่ครั้งแรกประเดิม
เหมือนกัน
เพิ่งเคยได้เลยนะปกติที่ไหนน้ำท่วมอะไรเขาจะขึ้นกันใช่ไหมแต่เนี่ยเรื่องฝุ่นและเป็นฝุ่นในกทมเดี๋ยวจะว่ากันด้วยเรื่องนี้เพราะวันนี้เนี่ยเห็นส้มเกือบหมดเลยมีแดงแค่บางพื้นที่
บางจุดเป็นแดงแล้วนะอืม
อ่าอันนี้ไม่ได้มีนัยยะทางการเมืองนะเป็นสถานการณ์ฝุ่นนะเดี๋ยวจะว่ากันเรื่องนี้แต่เดี๋ยวพาไปดูเรื่องของแก๊งสแกมเมอร์แตกรังที่กัมพูชาก่อนว่าจุดหมายปลายทางพอแตกรังแล้วเนี่ยตอนนี้กำลังจะย้ายฐานไปอยู่ที่ไหนกัน
ค่ะ
คุณผู้ชมดูภาพหน่อยตอนที่กำลังกรูกันออกมาจากอาคารนะครับ คือแบบ มันเป็นที่กัมพูชาเนาะแล้วมันก็เป็นแบบคนจีนคนเวียดนามเยอะๆเลยอะนึกออกไหม
อืม ค่ะ
อารมณ์แบบ เขาไปทำงานอะไรกันนะมันตั้งฐานอะไรกันอยู่ที่กัมพูชามันก็ดูเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยอะคุณหมอฝันก็พยายามจะคิดนะทำโรงงานสิ่งทอหรือเปล่า
แล้วทำไมภาพมันต้องแตกฮือซะขนาดนี้
ทำ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือเปล่าแต่มันไม่ใช่โรงงานไงมันเป็นตึกสูงที่แบ่งเป็นห้อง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 แบบเนี้ย นี่คืออาคารชื่อฉ่ายตรง ห้า เอ ที่จังหวัดพระศรีหนุหรือก็คือศรีหนุวิวนั่นเอง ตามข้อมูลจากรายงานคือบอกโดนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไล่ตามและทำร้ายขณะหลบหนี เสียงคนที่พูดในคลิปเป็นชาวเวียดนามและชาวจีน พยายามจะฝ่าวงล้อมหนีออกจากนิคม อีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่อาคารชื่อจินวันมีความเชื่อมโยงกับเฉินจื้อ ภาพการวิ่งหลบหนีออกมายังไม่สามารถบอกได้ว่าหนีอะไรกันออกมาแต่ตามรายงานคาดการณ์ว่าเป็นการย้ายฐานหลบหนีอย่างด่วนจากอาคารจินวัน ห้า เอ ชื่อคล้ายกันหมดเลย ห้า เอ คืออะไรก็ไม่รู้ คือเขาบอกจริงๆแล้วเฉินจื้อในทางกัมพูชากดดันออกมาอย่างต่อเนื่องนะทั้งเรื่องของการระงับยุติการให้บริการของไอ้แบงก์อะธนาคารปริ้นอะ
ค่ะพรินซ์
เออแล้วก็ระงับการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ในเครือปริ้นกรุ๊ปเรียกว่าแช่แข็งอสังหาริมทรัพย์ทั้งหมดเลยไม่ให้โยกย้ายไปไหน ส่วนภาพนี้ทีแรกเข้าใจว่าน่าจะเป็นทหารกัมพูชาแอบส่องไทยที่ตรงธมอดาที่เราบอกเคยมีคาสิโนธมอดาจำได้ไหม ทำไปทำมาสื่อกัมพูชาบอกกลุ่มสแกมเมอร์ทำงานอยู่ในอาคารปิดในพื้นที่ธมอดาจังหวัดโพธิสัตว์ติดกับตราดบ้านเรา สังเกตดีๆจะเห็นเป็นขบวนรถแห่เดินทางออกจากพื้นที่ด้วยอยู่ไม่ได้แล้ว ส่วนที่ศรีหนุวิลยังคงมีคนต่างชาติจำนวนมากไม่ได้มีแค่จีนไม่ได้มีแค่เวียดนามบอกมีอินเดียด้วยมีอินโดนีเซียด้วย ออกจากอาคารจินเป่ยหก แหมอยู่กัมพูชาแต่ชื่อเป็นจีนหมดทุกอาคารเลยอะนะเดี๋ยวดูภาพบางช่วงบางตอนตอนออกมากันหน่อย
ជីងបៃប្រាំមួយរត់អីរត់អីសតឥណ្ឌាបងប្អូនយើងហ្នឹងគូទាំងខ្មែរទាំងចិនទាំងឥណ្ឌារត់អីច្រើនណាមានចេញ។
เนี่ยแค่หนีไม่พอเมื่อวานมีรายงานว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งใช้คำว่าพลัดตกอีกแล้ว
พลัดตกตึกถี่เชียว
ตกคาสิโน ก้านเย่ เสียชีวิตทันที กำลัง หาสาเหตุกันอยู่ว่าทำไมคนนี้ถึงได้พลัดพลัดตกจากอาคารคาสิโนตกลงมาตายข้างล่าง ความโกลาหลที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องคุณผู้ชมกับกลุ่มต่างชาติที่อยู่ในกัมพูชา หลังจากมีนโยบายใหม่ที่ตอนนี้เราบอกละครบทใหม่เริ่มต้นขึ้นแล้วคุณเหมือนฝัน
ค่ะ
ละครบทนี้ชื่อเรื่องว่า ตามล่า ไม่รู้ตามล่าอะไรดีเอาเป็นว่าเราได้เห็นกัมพูชาผมยังไม่ทันตั้งชื่อเรื่องคุณผู้ชมเผอิญว่าขึ้นละครไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ตั้ง กัมพูชาพยายามจะแสดงให้โลกเห็นว่าตัวเองกำลังตั้งใจดีในการที่จะปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ถูกไหมช่วงหลังมาตั้งแต่มีการจับตัวเฉินจื้อ
ค่ะ แล้วส่งกลับจีนไป
ส่งกลับจีนไปก็เริ่มมีเรื่องของการดำเนินการกับปริ้นกรุ๊ปซึ่งเป็นเครือข่ายของเฉินจื้อเริ่มมีการกวาดล้างกดดันกลุ่มคนต่างชาติที่อยู่ในกัมพูชา พยายามจะฟอกขาวกัมพูชาให้เป็นประเทศที่ขาวสะอาดปราศจากสแกมเมอร์ ไปถามคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ วิเคราะห์สถานการณ์ว่าไม่ได้หนีไปหมดหรอกน่าจะยังเหลืออยู่ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีการจับกุมก็อาจจะแยกย้ายแตกรังหลบหนีไปบ้าง แต่ความเสียหายจริงๆเนี่ย เป็นผลพวงจากการสู้รบกับไทยทำให้ฐานที่ตั้งเนี่ยมันไม่ปลอดภัยแล้วบางที่ก็โดนทำลายก็จำเป็นต้องย้ายฐานไปอยู่เมืองอื่นที่มันดีกว่านี้ และยังบอกใบ้เกี่ยวกับท่าทีของเฉินจื้อกับสายสัมพันธ์กับฮุนเซนว่าการจะเข้าไปทำธุรกิจใหญ่ระดับเมกะโปรเจกต์หรืออะไรก็ตามแต่ที่มันใหญ่โตเนี่ย ฮุนเซนต้องให้ไฟเขียวก่อนถึงจะทำได้
ผมประกอบธุรกิจไม่ได้หรอกในเขมรถ้าผมไม่ ถ้าคุณเซนไม่ ผมประกอบธุรกิจใหญ่ๆไม่ได้แล้วกันว่าถ้าผมไม่ตกลงกับคุณเซนก่อน การดำเนินการของกัมพูชากับไทยต่างกันกัมพูชานี่คุณเซ็นเซ็นแก๊กเดียวคุณตั้งแบงค์ได้เลย ถ้าคุณถามความสัมพันธ์เนี่ยของ คนต่างๆซึ่งมีอิทธิพลทางการเงินคนระดับใหญ่อย่างเฉินจื้อหรือ เป็นพันเป็นหมื่นล้านหรือว่าคนอย่าง ญาติ คือคุณเซนทำได้หมดอ่ะ
มาถึงคำถามสำคัญก็คือ เขาจะย้ายไปไหนกัน
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
เขาจะย้ายไปอยู่ตรงไหนกันเพราะจุดที่ตั้งเนี่ยมีความสัมพันธ์และความสำคัญนะถูกไหม เขาก็บอกถ้าดูรายงานจาก ยู เอ็น โอ ดี ซี ฉบับล่าสุดเนี่ย เขาวิเคราะห์เรื่องการย้ายถิ่นฐานสแกมเมอร์เป็นส่วนๆ เริ่มจาก เค เค Park กับชเวโกโกที่เมียนมาเขาตั้งใจปราบปรามระเบิดตูมตามกันตลอดทั้งวันทั้งคืน บอกว่ากลุ่มระดับล่างพวกแรงงานเนี่ย พวกคนต่อสายคุยกับเราอะ ทะลักไปที่เมียวดี ส่วนกลุ่มระดับหัวหน้าตัวหัวหัว บอส ย้ายไปอยู่ค่ายกะเหรี่ยง บี จี เอฟ อยู่ในป่าลึก แล้วก็เคลื่อนย้ายไปยังรัฐมอญเพื่อตั้งฐานชั่วคราว ผู้เชี่ยวชาญมองว่านี่อาจจะเป็นแค่ละครตบตาเพราะกลุ่ม บี จี เอฟ ยังคงเรียกรับผลประโยชน์ แล้วฐานใหญ่เนี่ย อาจจะเปลี่ยนสภาพจากที่เคยเป็นอยู่ที่หนึ่งใหญ่ๆเลย อาจจะเป็นการกระจายตัวสู่ค่ายย่อยเป็นเล็กเล็กๆเล็กๆหน่อยหลายๆสิบแห่งรอบๆเมียวดีแทน กลุ่มที่อพยพมาจากกัมพูชาส่วนหนึ่งข้ามไปเมียนมาแต่ถูกสกัดไว้อีกส่วนพยายามจะไปให้ถึงสามเหลี่ยมทองคำ เพราะมีโครงสร้างพื้นฐานมีคาสิโนรองรับ มีการควบคุมที่ซับซ้อนตำรวจเข้าถึงยาก แต่อันหนึ่งที่น่าตกใจเห็นไหมคุณผู้ชมอันที่ไปทางขวาจากกัมพูชาย้ายไปไหนคุณเหมือนฝันข้ามน้ำข้ามทะเลไป
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์ ใช้ฉากบังหน้าทำธุรกิจ คือเหมือนกับเป็น gaming operator ให้บริการแบบพวกเกม ไปเปิดเป็นแบบใต้ดินเป็นกลุ่มหัวกะทิทำออกไปแนวคริปโตเคอเรนซี หรือถ้าบางส่วนไม่ได้ไปฟิลิปปินส์บอกอาจจะไป ยู เอ อี คือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
อืม
ไปฟอกเงินผ่านระบบคาสิโนและสินทรัพย์ดิจิทัลแทน มีรายงานประเมินรายได้ของแก๊งสแกมเมอร์ในภูมิภาคลุ่มน้ำโขงคุณผู้ชมปีหนึ่งนะ สี่จุดสามแปด หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐตีเป็นเงินไทย หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท
ค่ะ
โหนี่มัน จี ดี พี ประเทศประเทศหนึ่งเลยนะ และยังประเมินว่ายังมีเหยื่อถูกหลอกมาทำงานตกค้างอยู่นับแสนคืออะไรก็ได้ขอให้ห่างไทยไปสักหน่อยเพราะถ้าอยู่ใกล้ไทยมากก็สะดวกในการเอาคนไทยหลอกไปเปิดสแกนหน้าบัญชีม้ามันง่ายถูกไหม
อืม ค่ะ อืม
มีอะไรข้ามมากดเงินถ้ามันอยู่ไกลออกไปไอ้การที่จะเอาคนไทยข้ามไปเปิดสแกนหน้าหรือการใช้โครงข่ายอินเทอร์เน็ตหรือระบบสาธารณูปโภคมันจะได้ไกลกันออกไปอีกหน่อยนึงมันจะได้ลำบากหน่อยที่จะกลับมาหลอกคนไทย
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ